เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมีช่างแต่งหน้ามาแต่งให้ด้วย เพราะว่าเราอยากจะมาล้วงลึกเทคนิคช่างแต่งหน้ากันนะคะ
เดี๋ยวจะใช้เป็นคอนซีลเลอร์ลงนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะใช้ applicator เป็นนิ้ว เพราะว่านิ้วก็จะมีอุณหภูมิเนาะ เราจะถูอย่างนี้ก่อนเพื่อให้เกิดการเสียดสีอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ๋อให้มันอุ่นๆเนาะ
ใช่ แล้วพอนิ้วอุ่นเนี่ยมันก็จะ blend ง่าย
เทคนิค ถ้าเกิดเราแต่งหน้าในที่หนาวมาก แบบว่าในบ้านเอสกิโมเรา ก็คือต้องถูแรงถูหนักกว่าจะอุ่น
So can I get some closure? Stay right where you are and don't come.
ทุกคนเมื่อกี้นะคะดิฉันก็ได้คุยกับช่างแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาแต่งลุค glam กันนะคะ glam แบบยิ่งใหญ่เลยนะคะ เดี๋ยวก่อนแต่งหน้าเนี่ยเราก็บำรุงผิวนิดนึงเนาะเพราะว่าเพิ่งล้างหน้ามาก็หน้าเผือดมากนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใช้เป็นตัวนี้เลยค่ะ Morika Collagen Aqua Serum นะจ๊ะขวดเขาจะหน้าตาแบบนี้แหละ แล้วก็ถ้าเกิดใครจะไปตามที่เซเว่นเนี่ยก็จะเป็นกล่องหน้าตาแบบนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยราคาแค่ 79 บาท แต่ว่าคุณภาพเนี่ยเลิศมาก ตัวนี้เนี่ยเป็นหัวเชื้อคอลลาเจนจากปลาทะเลน้ำลึกจากเยอรมัน โอ้โห มาไกลมาก อีปลาตัวนี้มันจะต้องว่ายจากเยอรมันข้ามทวีปมาถึงเมืองไทย มาถึงแม่น้ำเจ้าพระยาว่ายมาจนครีบเนี่ยมันเป็นกล้ามเป็นมัดๆ ไม่ใช่ขนาดนั้นค่ะ ก็คือส่วนผสมเขาเนี่ย import นะ ตัวนี้เป็นเซรั่มเนื้อใสๆบางๆ แบบนี้เนี่ยแหละไอตาก็จะลงทั่วหน้าเนี่ยนะคะ เขาจะเน้นเติมความชุ่มชื้นให้กับผิว ดูนุ่มฟูเด้ง แล้วก็เนื้อสัมผัสเขาเนี่ยนะคะ จะมีความเป็นเซรั่มเนื้อบางเบา เวลาเราทาปุ๊บ มันจะซึมซาบค่อนข้างไว สามารถใช้ตอนเช้าก่อนแต่งหน้าแบบนี้ก็ได้นะคะ จะทำให้การแต่งหน้าของเราเนี่ยไม่เป็นขุย ไม่เป็นคราบ ไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขายังมี AHA จากธรรมชาติอีกด้วยทำให้ผิวเนี่ยดูกระจ่างใสขึ้น ใครที่แบบว่าผิวโทรมเนี่ยก็จะดู bright ขึ้นมานะคะ เขาไม่มีน้ำหอม ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีพาราเบน คนผิวแพ้ง่ายเนี่ยหายห่วงใช้ได้เลยนะคะ ส่วนตัวไอตาเองเนี่ยใช้แล้วรู้สึกว่าผิวมันดู bright ดูฉ่ำแล้วก็ดูเด้งดี เมื่อกี้ทาลงไปนะคะ ก็ซึมซาบเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไม่ทิ้งคราบเหนียวเหนอะหนะบนหน้าด้วยบำรุงผิวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มแต่งหน้ากันเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมีช่างแต่งหน้ามาแต่งให้ด้วย เพราะว่าเราอยากจะมาล้วงลึกเทคนิคช่างแต่งหน้ากันนะคะ เดี๋ยวขอเชิญพี่มินเลยค่ะ เย้ สวัสดีค่ะเดี๋ยววันนี้อยากจะฝากหน้าหน่อยนะคะ
ค่ะ
อยากจะให้ช่วยแต่งลุคแกลมๆในวันนี้
พร้อมมากเลยค่ะ
พร้อมมากเลยใช่ไหมอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ
เดี๋ยวจะเริ่มจากลงผิวก่อนนะคะ อันนี้ลงสกินแคร์ให้เรียบร้อยละ โอเคเลยไม่เปียกไม่แห้งเกินไป เดี๋ยวจะใช้เป็นคอนซีลเลอร์ลงนะคะ แต่ว่าคอนซีลเลอร์ที่จะลงเนี่ยเดี๋ยวจะใช้ applicator เป็นนิ้ว เพราะว่านิ้วก็จะมีอุณหภูมิเนาะ แล้วก็จะมีน้ำมันจากผิวของมนุษย์ ถ้ารู้สึกว่าอยู่ในห้องแอร์แต่งให้ลูกค้าแล้วนิ้วมันเย็น เราจะถูอย่างนี้ก่อนเพื่อให้เกิดการเสียดสีอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ๋อให้มันอุ่นๆเนาะ
ใช่ แล้วพอนิ้วอุ่นเนี่ยมันก็จะ blend ง่าย
โอ้เทคนิค ถ้าเกิดเราแต่งหน้าในที่หนาวมาก แบบว่าในบ้านเอสกิโมแล้ว ก็คือต้องถูแรงถูหนักกว่าจะอุ่น
เพื่อให้คอนซีลเลอร์มันลงง่ายค่ะ เพราะว่าคอนซีลเลอร์บางยี่ห้อเนี่ยเขาจะแห้งไวมาก ทำให้เวลาลงแล้วก็แบบเป็นคราบอะไรอย่างเงี้ย อันนี้รวมถึงการลงรองพื้นด้วยนะคะ จะชอบใช้นิ้วลงมาก เพราะมันมีความอุ่นของมือ
แต่ถ้าเราเกลี่ยแล้วยังเป็นคราบอยู่แสดงว่าเราตายแล้ว
ลง
เฮ้ยไอ้มือฉันมันไม่อุ่นแล้ว กูตายแน่เลย
อันนี้เราจะลงเฉพาะจุดที่มันแบบว่ามีรอยแดงหรือว่ามีรอยที่มันสีเพี้ยนจากผิวปกตินะคะ แล้วเดี๋ยวผิวส่วนอื่นเราจะลงเป็นแป้งผสมรองพื้นกัน เพราะผิวคุณอาไม่ได้มีปัญหาอะไรเยอะอยู่ละ ผิวค่อนข้างเนียนก็จะมีปัญหาแค่พวกรูขุมขนกว้างตรงนี้ซึ่งก็ไม่ควรไปลงพวกอะไรที่เป็นเนื้อครีมเยอะ พอเดี๋ยวมันไปอุดตันแล้วมีน้ำมันออกมาผสมก็ กลายเป็นเหมือนหลุมบ่อ
ปกติเวลารับแต่งหน้าคือรับเป็นงานประมาณไหนคะ
ส่วนใหญ่ที่เจอช่วงหลังก็จะเป็นงานในสตูดิโอค่ะ แต่งถ่ายผลิตภัณฑ์แล้วก็พวกเจ้าสาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่คือไอตาไปเจอช่างคนนี้จากงาน Q Press จ้า คือไอตาไปถ่ายให้แป้ง Q Press แล้วทีนี้ก็รู้สึกว่า อุ้ยเขาแต่งสวยว่ะ เขาแต่งงานที่ดูแบบดูเป็นเรา แต่ดูเป็นเราที่สวยขึ้น ไม่ใช่แบบว่าเหมือนเปลี่ยนเราเป็นคนอื่นนะ คือเราก็ยังหน้าเป็นเราเนี่ยแหละอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบดูเป็นสวยขึ้นก็เลยเดี๋ยวไว้เมาส์กันนะคะ เดี๋ยวไว้คุยกันนะคะ อะไรอย่างงี้
เดี๋ยวช่วงตรงจมูกมีจะไม่ใช้นิ้วลงนะคะ เพราะว่ามันมีรูขุมขนเนาะ จะใช้แปรง เพราะว่าแปรงเนี่ยมันก็จะมีความเป็นซี่ๆเนาะ ไอความเป็นซี่ๆเนี่ยก็จะเข้าไปแบบลงลึกถึงรูขุมขน
ปกปิดได้ดีขึ้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่จะดีกว่า เดี๋ยวก่อนจะลงแป้งมีจะทำคิ้วก่อน เผื่อมีผงมีอะไรเงี้ยตกลงมาหน้าแก้มมันจะได้เก็บง่าย
วันนี้เราก็จะเน้นเครื่องสำอางที่เป็นหลักร้อยนะคะ ก็จะไม่มีชิ้นไหนเกินพัน เป็นแบบว่าเราซื้อตามได้ง่ายราคาเบาๆอะไรอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะขึ้นไหมตาคิ้วดื้อ
เวลาปัดขนคิ้วนะคะ
เออ
คนทั่วไปเขาจะชอบกดลงไปลึกใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเจตนาเราต้องการจะทำแค่ขนคิ้ว
อืม
เพราะฉะนั้นอย่าให้แปรงเนี่ยลงไปสัมผัสถึงผิว
อืม เฮ้ยจริงๆพอแค่ยกมันก็ดูแบบเป็นทรงแล้วเนาะอาจจะแบบเติมห่างนิดนึงก็คือจบแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันดูเต็มแล้วอะดูหนาขึ้นมา
เราต้องรอให้แห้งก่อนนะคะ ถึงจะเติมแบบฝุ่นลงไปได้ มันจะได้ไม่เป็นคราบ จริงๆใช้น้ำตาเทียมนะคะ
อืม
จุ่มให้แปรงมันเปียกๆ แล้วพอจุ่มพวกเนี้ย มันก็จะกลายเป็นเนื้อครีม
อืม
แล้วมันทำให้เราวาดคิ้วอะเป็นเส้นได้ ใช้กับแปรงหัวตัด
อืม
ยกตัวอย่างวาดเป็นเส้นใช่ค่ะมันจะเป็นเส้นๆซี่ๆ
ให้มันชัดขึ้นอ่ะเนาะ
เราก็จะวาดคิ้วเป็นแบบคิ้วอุยได้
อืม
ใช้ อายแชโดว์สติ๊กก่อนเพื่อให้หนังตาที่มันลื่นเนี่ยแล้วอาจจะไม่เกาะสีเนี่ยมีความหนึบ จริงๆจะใช้เป็นคอนซีลเลอร์ก็ได้นะคะ อะไรก็ได้ที่ทำให้หนังตามันรู้สึกเหนียวขึ้น
ข้าวเหนียวได้ไหมคะ
ข้าวเหนียวก็ต้องบี้ก่อนนะคะ
<laughs>
ใช้แปรงที่เป็นทรงพุ่มจะง่ายกว่าแปรงที่เป็นทรงแบนนะคะ สีมันจะฟุ้งด้วย
แล้วถ้าเป็นทรงพุ่มพวงดวงจันทร์ได้ไหม
ร้องเพลงเลยจ้า
<laughs>
ล่างนะคะ จะลงแค่ช่วงแคบๆตรงนี้ จะไม่ลงชิดไปถึงหางตา แล้วก็ไม่ลงมาถึงตาดำ เพื่อที่จะเบิกเนตรช่วงหางตา แค่เฉพาะช่วงนี้ให้มันกว้างขึ้น สีช่วงกลางตาเราจะใช้เป็นไฮไลท์ในการลงนะคะ ว่าเดี๋ยวเอาสีทองผสมกับสีชมพู ไม่ตกใจมันจะยังไม่เป็นก้อนแบบนี้เดี๋ยวเราค่อยเบน
เบนชลาทิศเลยไหมคะ
เดี๋ยวจะใช้สีเดียวกันนะคะ ลงข้างล่างตำแหน่งเดียวกัน อันนี้ลงเป็นมาสคาร่าธรรมดาเพื่อช่วยเพิ่มให้สีขนตามันชัดขึ้นนะคะ เราใช้แหนบเนี่ยนะคะ ในการจับขนตาให้มันเป็นช่อ
วันนี้แบบงานผิวดีเนาะขนาดไม่ได้ลงรองพื้นนะเนี่ยผิวก็ต้องปังด้วยไหมล่ะก็ได้นี่หัวเชื้อคอลลาเจน Morika ใช่ไหม อุ้ยวันนี้เราใช้ขนตาของอะไรอะ ไม่มีพิรุธเลยอะอุ้ยเขาดังนะ
ดีมากเลย
ได้อะไรอ่ะ
อายตาลาเชสไงคุ้นๆออกของดิฉันเองค่ะขนตาแม่เหล็กวันนี้เราติดเบอร์2นะคะน้องส้มหวาน นี่ทั้งหน้าทั้งผมเรียบร้อยแล้วนะคะลุควันนี้เป็นไงคะดูผลงานของตัวเอง
ชอบมากเลยค่ะ
สายฝอเนาะวันนี้ก็เป็นลุคแบบว่า glam จัดเต็ม แต่ว่าเราใช้เครื่องสำอางหลักร้อย ราคาเบาๆเองนะจ๊ะทุกชิ้นเนี่ยราคาหลักร้อยทั้งหมดเลย ที่ตาอยากจะบอกก็คือไม่ว่าเราจะใช้ของถูก หรือว่าของแพงมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะแต่งสวยแค่ไหนมันจะเหมาะกับเราแค่ไหน แล้วก็วันนี้งานผิวสวยนะเอ้ย
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ งานผิวก็สำคัญเนาะอย่างแบบช่างแต่งหน้าถ้าเกิดแบบไปเจอผิวแบบไหนที่รู้สึกว่ายากจังเลยแต่งลูกค้าอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่คนที่จ้างช่างแต่งหน้าเนี่ยเขามักจะเป็นคนที่ไม่ค่อยได้แต่งเองหมายถึงแบบไม่มีเวลาแต่งเองอย่างเช่นเจ้าสาวก็จะมีเวลาในการพักผ่อนน้อยคือผิวมาก็คือแบบล้าหรือเหนื่อยมากถ้าได้ตัวเตรียมผิวที่ดีงานช่างก็จะง่ายขึ้นนะคะ
เพราะฉะนั้นนะคะพอเวลาเรารู้ตัวว่าเราอยากจะแต่งหน้าให้มันสวยๆดูผิวสวยเนี่ยก็ต้องเตรียมผิวให้นุ่มชุ่มชื้นเนาะเหมือนอย่างที่ตาใช้ตัว Morika Collagen Aqua Serum นั่นเองจ้าอุ้ยของสมัยนี้ราคาแบบเบาๆขายเซเว่นก็ใช้ดีเนาะวันนี้ก็ขอบคุณพี่มินมากเลยนะคะที่มาแต่งไอตาเนาะไอตาก็คือไอตาชอบแบบว่าให้ช่างคนนู้นคนนี้มาแต่งเพราะว่าเราจะได้เทคนิคใหม่ๆตัวไอตาเองเนี่ยก็แต่งเป็นแต่แค่ว่ามันก็อาจจะเดิมๆหรือเปล่าอยากได้ลายเซ็นของคนอื่นบนหน้าเราดูลองดูสไตล์ต่างๆเนาะก็ดีใจมากวันนี้สวยมากขอบคุณมากนะคะสำหรับวันนี้นะคะก่อนไป
ยินดีมากเลยค่ะ
be your best เป็นตัวเองให้ดีที่สุดก็พอไม่ต้องอยากสวยไม่ต้องอยากเด่นอยากดังเหมือนใครหรอกแค่เป็นตัวเราน่ะเยี่ยมที่สุดแล้วก่อนไปอย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้นะคะกด subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งสั่นกระดิ่งสั่นแรงอีกค่ะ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 อุ้ยสั่นแรงไปเปล่าคะนั่นแหละอย่าลืมกด subscribe กดสั่นกระดิ่งกันนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย